ก็วันนี้จะมาคุยเรื่อง รถวูบนะครับ อาการที่ลูกค้าพบบ่อยนะครับใน DC 70 นะครับ ก็ ปีก่อนหน้านั้นก็ขยันวูบนะครับ อาการนี้ก็พบบ่อยใน DC 70 นะครับ ถ้าวูบก็วิธีการแก้ไขที่ผมแก้ไขให้ลูกค้านะครับ ก็จะเป็น นี่เลยครับ ตัวกรองดักน้ำเนี่ยจะมีกรองอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ก็ เอากรองตัวข้างในกรองดักน้ำเนี่ยออกนะครับ ก็อาการก็จะหายไปแต่สาเหตุ ก็ไม่แน่ใจว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับ เปลี่ยนตัวใหม่ไป อาการเป็นเลยนะครับ เอาออก หายนะครับ เนี่ยตัวนี้นะครับ เอาออกหาย แล้วก็ เอาตัวนี้ออกแล้วก็เปลี่ยนตัวนี้ลูกใหม่ นะครับ กันไว้นะครับ หายนะครับ ก็ใคร ทำยังไงได้หายก็ไม่รู้นะครับ แต่ผมทำ เอาตัวกรองตัวนี้ออก ก็หายนะครับ นี่ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ DC 70 นะครับ ก็อาการรถวูบ ก็ใครมี เทคนิคยังไงก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะครับ แต่ทำตัวนี้แล้วหายก็โอเคครับ หลังจากนั้นมาก็ ไม่ค่อยวูบครับ ไม่วูบเลยไม่ใช่ไม่ค่อยวูบนะครับไม่วูบไปเลยนะครับ ครับ ก็ สำหรับอาการวูบ DC 70 ก็มีประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเปลี่ยนแล้วมาหายก็ ลองไปเป็น เขาเรียกอะไรนะครับ ต้องไปดูในจุดอื่นต่อนะครับ แต่ที่ทำมาก็ ประมาณนี้นะครับ ก็เอาตัวกรองไส้กรองตัวกรองดักน้ำออกนะครับ ก็ หาย สำหรับ อีก เสริมอีกนิดนึงนะครับ ก็ ตัวนี้นะครับจะเป็นท่อหายใจของ ถังน้ำนะครับ ถังน้ำมัน นะครับ ก็ถ้าให้ดีก็ แนะนำให้ซื้อเป็น ตัวกรอง น้ำมันเบนซินนะครับ ใส่ตัวนี้ นะครับ ให้มันช่วยกรองอากาศ ที่ถังน้ำมันหายใจไปอีกรอบหนึ่งครับ ช่วยให้ถังน้ำมัน น้ำมันข้างในถังสะอาดนะครับ ไม่ค่อยมีฝุ่นนะครับ บางทีตัวนี้เขาเสียบไว้อย่างนี้ บางทีมันดูดตอนหายใจมันดูดฝุ่นเข้าไปด้วยนะครับ เพราะว่ามันมีฝุ่นนะครับ ก็วิธีนี้ช่วยได้นะครับ ให้น้ำมันสะอาด น้ำมันในถังสะอาดนะครับ ครับโอเคครับ ก็ สำหรับ DC-70 ก็อาการวูบก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับผม